ศรัทธาชนผู้มีที่รัก ทุกท่านครับ ผมขอสั่งเสียตัวของกระผมเองและพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้มีความเมตตาให้มีความยำเกรงต่อ Allah ให้มีความตักวาความยำเกรงต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริง เสบียงที่ดีที่สุด ที่เราจะกลับไปหาพระองค์ในวันกิยามะฮ์คือความตักวาความยำเกรงต่อพระองค์เท่านั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา มีทั้งผู้ที่ศรัทธา และก็ผู้ที่ไม่ศรัทธา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกอลัลลอฮุตะอาลา ฟะมินฮุมชะกียุวะซะอีดฟะอัมมัลลซีนะชะกูฟะฟินนารละฮุมฟีฮาซะฟีรุวะชะฮีกคอลิดีนะฟีฮามาดามัติสสมาวาตุวัลอัรฎอิลลามาชาอะร็อบบุกอินนะร็อบบะกะฟะอาลุลลิมายุรีด วะอัมมัลลซีนะซุอิดูฟะฟิลญันนะติคอลิดีนะฟีฮา มาดามัติสสมาวาตุวัลอัรฎอิลลามาชาอะร็อบบุกอะฏออันฆอยรมัจซูด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ตรัสไว้ ดังนั้นในหมู่พวกเขาจะมีทั้งผู้ที่เป็นทุกข์และผู้ที่เป็นสุข สำหรับผู้ที่มีทุกข์พวกเขาจะอยู่ในนรก สำหรับพวกเขาที่อยู่ในนรกนั้น จะมีแค่การถอนหายใจ และการสะอื้น พวกเขาจะอยู่ในนรกตลอดกาล ตราบที่ชั้นฟ้าและแผ่นดิน ยังคงยืนยงและตราบที่พระเจ้าของพวกเจ้านั้น ทรงประสงค์ และสำหรับผู้ที่เป็นสุขนั้น พวกเขาก็จะอยู่ในสวงสวรรค์ พวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล ตราบที่ชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินยืนยงและตราบที่พระเจ้าของพวกเจ้าทรงประสงค์เป็นการมอบให้โดยไม่มีการตัดทอน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับแท้จริง ความทุกข์ ความสุขนั้น สาเหตุก็มาจากตัวพวกเราเอง ความทุกข์ สาเหตุก็มาจากการที่เราฝ่าฝืนบทบัญญัติของพระองค์ ไม่ยอมเตาบัตตัว ไม่ยอมอภัยโทษต่อความผิดบาปของเรา และความสุขนั้น สาเหตุก็มาจากตัวเรา จากการที่เราตออัตเชื่อฟังและจากการที่เราปฏิบัติอามัลต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งไว้ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ วันนี้ผมมี3ประการมานำเสนอ เป็น3ประการที่อินชาอัลลอฮ์ถ้าพวกเราทุกคนได้ปฏิบัติหรือได้กระทำมาแล้วเนี่ย จะทำให้พวกเราเนี่ย ได้รับทั้งความสุขในดุนยาและแน่นอนในอาคิเราะห์เนี่ยพวกเราจะได้รับความสุขอย่างเต็มที่อย่าง เต็มที่อย่างที่เรานั้นไม่สามารถคำนึงหรือคิดได้เลย ประการแรกครับ หากเราได้รับเนียมะห์ได้รับความโปรดปรานแล้ว ให้เราขอบคุณ ประการที่สอง เมื่อเราได้รับบททดสอบ ได้รับภัยบาลาเนี่ย ให้เราอดทน ประการที่3ประการสุดท้ายครับ คือเมื่อเราได้พลาดไปกระทำในสิ่งที่เป็นบาปในการฝ่าฝืนบทบัญญัติของพระองค์เนี่ยให้เรารีบเร่งในการตะวัดตัวและขออภัยโทษต่อพระองค์ ประการแรกครับ เมื่อเราได้รับ ความโปรดปรานเนียมัตให้เราขอบคุณ เมื่อเราได้รับเนียมัตความโปรดปรานจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ยก็ให้เราขอบคุณในเนียมะความโปรดปรานที่เราได้มา และให้เราเอาเนียมะความโปรดปรานอันนี้ เป็นแรงผลักดัน ให้เราได้มีความตออัตต่อพระองค์ให้เราได้ทำอิบาดะห์และทำอามัลต่างๆเพื่อพระองค์ และให้เราได้ทราบไว้ว่าความโปรดปรานหรือความสุขสบายเนี่ยมัตต่างๆที่เราได้มาเนี่ย เหล่านี้แล้วทั้งหมดล้วนมาจากพระองค์ มันไม่ได้มาจากความสามารถของเรา หรือไม่ได้มาจากพละกำลังของเรา รุกลเงื่อนไขในการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มีอยู่3ประการด้วยกันครับ ข้อแรก ให้เราพูดให้เราแสดงออกมา ซิกรุลลอฮ์ให้เราละหมาดให้เราปฏิบัติข้อที่2ให้เรารับรู้ และให้ เรายอมรับว่าความโปรดปรานเนียมัตที่เราได้มาเนี่ย ล้วนมาจากพระองค์ ข้อที่3ให้เราใช้เนียมัตหรือความโปรดปรานที่เราได้มาเนี่ยในการเชื่อฟัง และการตออัตต่อพระองค์ อินชาอัลลอฮ์ครับเมื่อเราปฏิบัติดังกล่าวทั้งหมดนี้มาแล้วนั้นจะถือว่าเนียมะที่เราได้มานั้นเป็นความโปรดปราน เป็นผลตอบแทนจากพระองค์ และส่วนใคร ที่ไม่รู้จักที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั้น พึงทราบไว้เถอะครับว่าแท้จริง การลงโทษของอัลลอฮ์นั้นทรงรุนแรงที่สุดอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอิซตะอัซซะนะร็อบบุกุมละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุมวะละอินกะฟัรตุมอินนะอะซาบีละชะดีด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า และจงรำลึกในขณะที่พระเจ้าของพวกเจ้าได้ประกาศว่าหากพวกเจ้าขอบคุณข้าก็จะเพิ่มพูนให้กับพวกเจ้า และหากพวกเจ้าเนรคุณแล้ว แท้จริงการลงโทษของข้านั้นทรงรุนแรงยิ่ง และการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮาการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานั้นการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดเท่านั้น แต่การขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นต้องมีทั้งคำพูด การยอมรับและการปฏิบัติในการเชื่อฟังของพระองค์ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่าพวกเจ้าจงปฏิบัติเถิดวงวานของดาวุดด้วยกับการขอบคุณ และส่วนน้อยของบ่าวของข้านั้นที่จะเป็นผู้ขอบคุณ ประการที่สองครับ เมื่อเราถูกทดสอบเราก็อดทน ให้เราอดทนต่อการทดสอบที่อัลลอฮ์ส่ง ลงมาให้เรา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกอลัลลอฮุตะอาลาวะนับลูกุมบิชชัรวัลค็อยรฟิตนะตันวะอิลัยนาตุรญะอูน และเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยกับความชั่วและความดี และพวกเจ้าต้องกลับไปหาเราอย่างแน่นอน ฟิตนะห์ คือบททดสอบที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่าพระองค์จะทรงทดสอบพวกเรากับสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดี ดังนั้น ใครก็ตามครับที่ถูกทดสอบด้วยกับสิ่งที่ไม่ดีก็ให้พวกเขานั้นอดทน และใครก็ตามที่เขาถูกทดสอบให้ได้รับเนียมัตความโปรดปรานแล้วก็ให้เขานั้นขอบคุณเมื่อเขาปฏิบัติตามสิ่งดังกล่าวแล้วเขาก็จะเป็นผู้ที่มีความสุข และส่วนใครที่เมื่อเขาได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์แล้ว เขาก็ทรยศต่อความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้เขามานั้น เมื่อเขาได้รับบททดสอบเขาก็จะสิ้นหวัง และไม่พอใจในการกำหนดของพระองค์ดังนั้น เขาจะเป็นผู้ที่มีแต่ความทุกข์และความอึดอัดใจ และเขาก็จะไม่มีวันได้รับประโยชน์จากความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้เขาเป็นอันขาด แต่ถ้าว่าเขาจะได้รับผลตอบแทนด้วยกับการทดสอบและการลงโทษจากพระองค์ที่รุนแรงยิ่งขึ้น และใครก็ตามครับที่ได้รับเนี่ยมาจากพระองค์ ก็อย่าได้นำความโปรดปราน ความสะดวกสบายที่อัลลอฮ์ได้ให้เนี่ยไปใช้ในการฝ่าฝืนหรือการทำมัสยิดการทำบาปเป็นอันขาด และกลุ่มคนที่ได้รับบททดสอบที่หนักที่สุดในบรรดาบ่าวของพระองค์นั้น คือบรรดาอัมบียะห์บรรดารอซูลบรรดานบี ให้พวกเราได้ลองไปศึกษาในชีวประวัติของพวกท่าน เราจะพบถึงความหนักหน่วงของบททดสอบที่บรรดารอซูลและบรรดานบีนั้น เราจะเห็นว่ามันยิ่งใหญ่แค่ไหน และเราจะได้รับรู้อีกว่า บั้นปลาย และผลตอบแทนของความอดทนของบรรดารอซูลและบรรดานบีนั้น ยิ่งใหญ่แค่ไหน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัมฮะซิบตุมอันตัดคุลุลญันนะฮ์วะลัมมายะติกุมมะซะลุลลซีนะคอลามินกับลิกุมมัสซัตฮุมุลบะซาอุวัดดรอวะซุลซิลูฮัตตายะกูลอัรรอซูลวัลลซีนะอามานูมะอะฮ์มะตานัศรุลลอฮ์อะลาอินนะนัศรุลลอฮิกอรีบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าหรือพวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้าจะได้เข้าสวรรค์ โดยที่พวกเจ้ายังไม่ได้ประสบกับสิ่งที่ผู้ล่วงลับก่อนหน้าพวกเจ้านั้นได้ประสบ บรรดาความลำบากความเดือดร้อน ได้ประสบกับพวกเขา จนกระทั่งพวกเขาประสบกับความหวั่นไหว รอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาที่อยู่กับท่านได้กล่าวขึ้นมาว่าเมื่อไหร่การช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาถึง พึงทราบเถิดว่าแท้จริง การช่วยเหลือของอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่ใกล้พวกเรา ดังนั้นครับ ให้พวกเราได้รู้ว่าความอดทนนั้น จะมาพร้อมกับชัยชนะและการช่วยเหลือ และทุกบททดสอบ จะมาพร้อมกับทางออกเสมอ และทุกความยากลำบากนั้น จะมาพร้อมกับความง่ายดายเสมอ บรรดารอซูล และบรรดาผู้ศรัทธาที่อยู่กับท่านนั้นพวกท่านไม่เคยสิ้นหวัง ถึงแม้ว่าบาลาบททดสอบของพวกท่านนั้นจะหนักหน่วงเพียงไหนก็ตาม พวกท่านอดทน จนกระทั่งบททดสอบและภาระต่างๆของพวกท่านนั้นได้หมดไป และเหลือทิ้งไว้ในบั้นปลายชีวิตของพวกท่านเหล่านั้นด้วยกับความโปรดปรานและความดีงาม ซึ่งเป็นผลมาจากความอดทน และความหวังที่จะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่3ครับประการสุดท้าย เมื่อเราทำบาปให้เรารีบเร่งขออภัยโทษ มนุษย์ทุกคนครับพวกเราทุกคนล้วนจะมีความผิดบาปอยู่แล้วแต่คนที่ทำความผิดคนที่ทำความบาปที่ดีที่สุดผู้คนที่เขาทำผิดแล้วเขารู้จักที่จะกลับเนื้อกลับตัวเตาบัตไปหาพระองค์ คนมนุษย์ทุกวันนี้ครับล้วนที่จะเผชิญพบเจอกับความผิดบาปตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเจอมันแล้วยอมแพ้มันไม่ต่อสู้กับมันไม่อดทนและหมดหวังกับความเมตตาของอัลลอฮ์นั้น เขาก็จะกลายเป็นคนที่แบกไว้แต่ความทุกข์ ไม่เห็นหนทางแห่งความสุข แต่ถ้าหากว่าเราขออภัยโทษต่อพระองค์ และรู้จักที่จะเตาบัตตัว กลับไปหาพระองค์ พระองค์ก็จะทรงอภัยโทษให้แก่เราและจะตอบแทนเราด้วยสิ่งที่ดีกว่าซึ่งมันเป็นผลมาจากความอดทนและการขออภัยโทษของเรา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลลซีนอิซาฟะอะลูฟาฮิชะตันเอาซะละมูอันฟุซะฮุมซะกะรุลลอฮ์ฟัสตัฆฟะรูลิซุนูบิฮิมวะมันยัฆฟิรุซซุนูบะอิลลัลลอฮ์วะลัมยุศรูอะลามาฟะอะลูวะฮุมยะอ์ละมูนอุลาอิกะญะซาอุฮุมมัฆฟิเราะตุมิรร็อบบิฮิมวะญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารคอลิดีนฟีฮาวะนิอ์มะอัจรุลอามิลีน ความว่าบรรดาผู้ที่เมื่อพวกเขาได้กระทำความผิดบาปหรือได้อาธรรมต่อตัวของพวกเขาเอง พวกเขาก็ได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ขออภัยโทษต่อพระองค์ในความผิดบาปของพวกเขา และใครเล่าที่จะให้อภัยโทษต่อความผิดบาปของพวกเขาได้เว้นแต่อัลลอฮ์ และหากพวกเขาไม่ดื้อรั้นทำในสิ่งที่พวกเขาเคยทำมา ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นบาป ชนเหล่านี้ การตอบแทนของพวกเขาคือการอภัยโทษจากพระองค์ คือการอภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเขาและบรรดาสวรรค์ซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลอยู่ภายในสวรรค์เหล่านั้นโดยที่พวกเขาจะพำนักอยู่ในสวงสวรรค์นั้นตลอดกาล และผลตอบแทนของคนที่ทำความดีนั้นช่างสวยงามยิ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนที่กลับเนื้อกลับตัวจากบาปที่เขากระทำนั้น ก็เหมือนกับคนที่ไม่มีบาป และพวกเราอย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ครับถึงแม้ว่าตอนนี้ เรายังทำบาปกันอยู่ถึงแม้ว่าเรายังอยู่ในสภาพที่เป็นคนที่ทำบาปกันอยู่แต่ให้เรา เร่งรีบที่จะขออภัยโทษต่อพระองค์ และเตาบัตตัวกับเนื้อกับตัวไปหาพระองค์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا ความว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดโอบรรดาบ่าวของฉัน ผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาเอง พวกท่านอย่าได้หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ แท้จริง อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยให้กับความผิดบาป ทั้งปวงและพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงเมตตาเสมอ และจงหันหน้าไปยังพวกพระเจ้าของพวกท่าน และจงนอบน้อมต่อพระองค์ โดยกับเงื่อนไขดังกล่าวนี้เองครับใครที่ตะบัดตัวต่อพระองค์ พระองค์ก็จะทรงอภัยโทษให้แก่เขาแม้ว่าความผิดบาปของเขานั้นจะเยอะเพียงใดก็ตาม การตะบัดตัวการกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์นั้น ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดเท่านั้น เงื่อนไขหลักๆของการตะบัดตัวนั้นมีอยู่3ประการด้วยกันครับคือ1ประการแรก เราต้องละทิ้งบาปที่เราได้กระทำอยู่ ใครก็ตามที่ตะบัดตัวแล้วแต่ก็ยังกระทำบาปนั้นอยู่ ยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง การตะบัดตัวของเขาก็เป็นแค่เพียงลมปากครับยังไม่ถือว่าเขาเป็นผู้ตะบัดตัวกลับไปหาพระองค์ประการที่2ให้เขาตั้งใจ ที่จะไม่กลับไปทำบาปสิ่งนั้นที่เขาเคยกระทำมา และประการที่3ครับ เมื่อเขาได้ทำหรือละเมิดสิทธิของผู้อื่นไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือการนินทาหรือการใส่ร้ายป้ายสี หรือเรื่องอะไรก็ตามครับที่เป็นการละเมิดต่อผู้อื่นจำเป็นแก่เขาให้นำสิ่งที่เขาละเมิดผู้อื่นมาไปคืนเขาหรือไปขอโทษในสิ่งที่เขาได้ล่วงเกินผู้อื่นมา ดังกล่าวทั้งหมดนี้เป็นเงื่อนไขของการเตาบัตตัวเพราะการเตาบัตตัวนั้นไม่ใช่เพียงแค่คำพูดเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าจะไม่ถือว่าเป็นการเตาบะห์สำหรับผู้ปฏิบัติความชั่วต่างๆจนกระทั่งความตายของเขาได้มาถึงและเขาก็กล่าวว่าตอนนี้แหละที่ฉันจะเตาบัตตัว การล่าช้าในการเตาบัตนั้น เมื่อเขาเตาบัตตัวในสภาพที่ความตาย ได้อยู่ตรงหน้าเขา การเตาบัตตัวนั้นจะไม่ถูกตอบรับหน้าที่พระองค์ เพราะว่าการเตาบัตจะต้องทำในตอนที่มีความสามารถตอนที่วิญญาณยังไม่ถึงลูกกระเดือกเพราะถ้าหากวิญญาณหรือความตายอยู่ตรงลูกกระเดือกแล้วนั้น การเตาบัตของเขาจะไม่ถูกตอบรับเป็นอันขาด เพราะมิฉะนั้นแล้วคนก็จะกลับเนื้อกลับตัวจะเตาบัตตัวต่อพระองค์ ในตอนที่เขาใกล้ตายหรือตอนที่วิญญาณนั้นใกล้จะออกจากร่างเขาเท่านั้น และใครก็ตามครับที่ยังหมกมุ่นอยู่แต่กับการทำฝ่าฝืนทำความผิดและคิดว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอัลลอฮ์ก็อภัยโทษให้ใช่ครับ พระองค์อภัยโทษให้แต่ให้กับใครครับ ให้กับคนที่ตบัตตัว ให้กับคนที่กลับเนื้อกลับตัว และให้กับคนที่ ยอมรับความผิดของเขาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกล่าวอัลลอฮุตะอาลาวะอินนีละกัฟฟารลิมันตาบะวะอามานะวะอามิละศอลิฮันซุมมะฮตะดาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแท้จริง ข้าเป็นผู้ที่อภัยโทษให้อย่างมากมาย แก่คนที่ขออภัยโทษแก่ข้าและศรัทธาและทำความดี และยึดมั่นอยู่แนวทางที่ถูกต้อง ดังนั้นครับใครก็ตามเมื่อเขาได้รับเนียมัตเขาก็ขอบคุณ และเมื่อเขาถูกทดสอบเขาก็อดทน และเมื่อเขาทำพลาดเขาก็ขออภัยโทษ อินชาอัลลอฮ์ครับเมื่อ เขาได้ปฏิบัติสามประการเหล่านี้ สามประการเหล่านี้แล้วนั้น เขาก็จะได้รับความสุขทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม